ที่สนามแข่งขันในอำเภอแม่เมาะนะครับ แล้วก็ เย็นวันที่ 4 นะฮะก็มีเปิดรับสมัคร แล้ววันที่ 4 เนี่ยเราก็มีรถบริการนะฮะในพื้นที่แข่งขันที่โรงเรียนแม่เมาะนะผมอยากจะบอกพี่น้อง สื่อมวลชนว่า งาน เดินวิ่งฮาล์ฟมาราธอน
กระชับนะแล้วก็ค่อนข้างจะครอบคลุมและก็ละเอียดรอบคอบ ก็ได้นำเอาในส่วนของประเด็นที่มีปัญหาต่างๆเนี่ย เอามาดำเนินการในเรื่องของการแก้ไขตลอดนะว่าจุดอ่อนจุดแข็งเป็นยังไงแล้วก็มาแก้ไข การมนตรีนะครับท่านพลอากาศเอกกำพลสินทวานนท์นะครับท่าน การแข่งขันเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะครับครั้งที่ 21 ในวันนี้ ก็ทุกท่านคงทราบนะครับว่าการจัดการแข่งขันนั้นเนี่ยทางท่านพิธีกรได้ เรียนให้ทุกท่านทราบว่าเราได้เริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2535 แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่ 21 นักวิ่งอะไรต่างๆก็มีการประสานกับทุกหน่วยต่างๆนะอย่างดียิ่ง แล้วในปีนี้เนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนที่อยู่รอบโรงชนของจังหวัดลำปางที่จะต้องเข้ามาเป็นเจ้าภาพในงานนี้นะครับ เริ่มต้นของเป้าหมายของเราในครั้งแรกที่เราดำเนินการก็คือในเรื่องของการ จัดขึ้นมา
ก็ได้ทราบมาแล้วนะครับ แต่ปีนี้ นะครับ
International นะครับ ก็คือมีนานาชาติด้วยก็ คือเราจะรับสมัครหมดนะ นอกจากไม่ใช่คนไทยแล้วเราถือว่าเป็นนานาชาติหมดนะครับ ในปีนี้
ส่วนที่สองที่ว่าให้โรงเรียนเนี่ยก็ประมาณ100,000กว่าบาท นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับรายได้ที่หามาทั้งหมดเนี่ย ส่งออกมาเพื่อ ตอบแทน
ให้เป็นที่นิยมแพร่หลายมากยิ่งขึ้นกับเยาวชนและประชาชนทั่วไป รู้ว่าดีอย่างนี้แล้ว ปีนี้พร้อมสตาร์ทไปกับเราหรือยังคะ ในงานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติแม่เมาะฮาฟมาราธอนครั้งที่ 21 ณ โรงเรียนแม่เมาะวิทยา อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง พบกับดาราดังจากค่ายโพลีพลัส อ๋อมอรรคพันธ์ และแก้มบุ๋มพิมนิพา อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 5 สิงหาคม 2555 เรามีนัดกันที่อำเภอ